เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมน่าน สายธารประสานเชื่อมโยง เลี้ยงคนทั่ว
แม่ไพลินหญิงเก่งนักบุญดินแดนตำนานวัดพระปรางเหลืองพัฒนาไม่หยุดรับนักเดินทางขึ้นเหนือล่องกรุงเทพแวะกินอาหารรสเด็ดของฝากครบวงจร
วันนี้นะจ๊ะอยู่กับปลาร้าแบบเป็นตัวนะจ๊ะพี่ๆตอนนี้นะจ๊ะสินค้าของเรานะ มีทั้งหมด 3 ตัวนะจ๊ะมีทั้งปลาร้าปลากระดี่ปลาร้าปลาช่อนแล้วก็ปลาร้าปลาสร้อยนะจ๊ะสินค้าของเราจะส่งทุกวันเลยนะพี่ๆไม่เว้นวันหยุดราชการนะจ๊ะ1-2 วันก็ถึงหน้าบ้านพี่ๆกันแล้วนะตอนนี้นะ วันนี้นะคะเราจะส่งมากกว่า 500 บ้านเลยนะ เมนูที่พี่ๆเอาไปทำกันนะจ๊ะสามารถทำได้หลากหลายเมนูมากๆต้มผัดแกงหรือว่าทอดก็ได้นะจ๊ะพี่ๆหรือว่าจะไปทำเป็นส้มตำก็ได้นะจ๊ะใส่ปลาร้าเป็นตัวนัวมากๆพี่ๆจ๋าหรือว่าจะไปทำเป็นยำขนมจีนก็ได้นะจ๊ะ พี่ๆท่านไหนนะที่อยากลิ้มลองความอร่อยความหอมนัวนะจ๊ะของปลาร้าจ่าวิรัชสามารถกดที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ
นี่ต้องตุนนะเนี่ยปลาร้าปลาช่อนแบบตัวเหรอ เดี๋ยวแถวบ้านไม่มี
วันเวแกทำอะไรเนี่ย ซื้ออะไรเยอะแยะ
เอ้า ก็ต้องรีบตุนดิบ้านก็อยู่ไกลด้วยแก กว่าจะผ่านจ่าวิรัชทั้งที
แกไม่รู้หรอตอนเนี้ยเขามีสั่งทางออนไลน์แล้วนะ ทางช่อง TikTok ปลาร้าจ่าวิรัชอะมีทั้งคูปองส่วนลดส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วยนะ
จริงปะแก แล้วเขามีเมนูอะไรบ้างอะ
ในตะกร้า TikTok อะร้านค้าเขามีทั้งตัวน้ำปลาร้าแบบพาสเจอไรส์นั่นแกเป็นขวดใช่ไหมแล้วก็มีปลาร้าตัวที่แกเลือกอยู่เนี่ยแล้วก็เป็นตัวขายดีอะน้ำพริกฝาดึงนะแกมีทั้งสี่สูตรนะมีทั้งน้ำพริกนรกแบบมินิแล้วก็แบบซองเขาก็มีที่แกเลือกไปเนี่ยในตะกร้า TikTok มีหมดเลย
อุ้ยจริงปะฉันชอบกินมากน้ำพริกนรกเนี่ยเขามีส่งฟรีไหมแก
ส่งฟรีจ้ะส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วยแกแกสั่งแค่กระปุกเดียวเขาก็ส่งฟรีนะ
อุ๊ยงั้นวันนี้ฉันเอาแค่กระปุกเดียวพอแล้วทีหลังก็ไปกดใน TikTok เอาดีกว่า เอาแค่กระปุกนี้แหละ
ร้านเราไม่ได้มีแค่เมนูน้ำพริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด